ให้เอาท่งซ้อนไว้วันนี้
มา
น้ำมันสิออก
น้
น้ำป่าพุ่นนะ
โอ้
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์ทุกคนตั้งแคมป์นอนป่า3 คืน 7 วัน ย่างแบนเนี่ยว่าอะไรย่างแบน
จะพิงหู
ฮะ
จะพิงหู จะพิงหู
จะ สบายดีท่านผู้ชมเนาะ สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะอยู่กับ รายการวิถีคนลาวทุกคนตอนนี้ Bao King กับน้องแตงโม
บิสโก้
เขาสิไปใส่เขาสิไป
เอา
เขาสิไป
สิไป
ตั้งแคมป์
ตั้งอยู่ก่อน
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์ทุกคนตั้งแคมป์นอนป่า3 คืน 7 วันบ่แม่น
โอ้
บ่แม่นทุกคน เว้าไปแล้ว
3 คืน 4 วัน
3 ชั่วโมง
โอเคมื้อนี้เขาจะไปเที่ยวสวนน้องแตงโมทุกคน เนาะ ไป โอ้เพิ่นสิพาไปเบิ่งสวนเพิ่นทุกคนฝากทุกคนติดตามเนาะน้องแตงโมพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วพร้อม
เบิ่งแต่ว่าพร้อมบ่พร้อม
พร้อม
การแต่งตัวสุด ทีมงานพุ่นน่ะ ป้า มีแต่ผู้สาวงามเหมือน
เอาอันนั้นเห็นเมื่อกี้เห็นใส่อันแว่นตาสีดำดำดำ
ผู้นี้ป้า พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วเนาะ
ไปลีกองลีกอง โอเคเนาะเดี๋ยวเอาเดินทางไปนำกันเนาะ เดินทางวันนี้ประมาณมั้ง10 ชั่วโมงเนาะ
โอเค
ไกลลำพังเนี่ยอ๋อ
พี่บา10 ชั่วโมงก็ไปมือ
พี่บา โอเค แม่บ่ไปนำบ่
ไม่ไปกับลูกเคยก็ได้
อ๋อ ซ้อนลูกเนี่ย
ไม่ฟังเงิน
เขาเหือนอ๋อเพิ่นสิเซลพาให้มันแล้ว
เอาก็เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาซ้ำพื้น
โอเค
ตัวมีงะ
น้องแตงโมพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนำทางเลยตามล่างไป
โดย
โอเค ไปนอนป่า3 คืน 7 วัน
3 คืน 7 วันแม่
โอ้โหบ่แม่น
3 คืน
ไปเที่ยวป่า1 วัน
2-3 ชั่วโมงก็ฮอด
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงฮอต
แม่น
โอเคไป
ไป
เดี๋ยว
เอาเราก็คนเด็ก
มาฮอดครึ่งทาง
ตอนนี้เรากำลังเกิดฉุกเฉิน เกิด
กลางทาง เชิญกลางทางเนาะ ฮอดครึ่งทาง
ยางแบน
ยางแตก
มีความรู้สึกอะไรยางแบนเนี่ย
มีความรู้สึกว่าบ่ฮู้เพราะว่าเราบ่ได้ขี่นำเขา
เป็นอะไร หมวกกระเฮียวะ
หมวกก็เฮีย
หมวกกระเฮีย
เฮียตอนได้บ่หูเลย
ฮะ
เฮียตอนได้บ่หูเลย
เฮียตอนไหนบ่ฮู้เลยโอ้ย
ไปทางนี้ไป
อย่างกับแบน
เด้อ
ยังบ่ทันฮอดไม้ปลายทางเลย ยางแบนก่อน หืม เมื่อย
อันเพิ่นถาม
เบ้าหยัง
กองนี้ซื้ออยู่ไส กองซื้ออยู่ไส
ยางแบนเนี่ยว่าอะไรยางแบน
จะพิงหู
ฮะ
จะพิงหู จะพิงหู
จะพิงผู้
จะพิงหู
จะพิงหู
เจ็บใจไป
ใจพิงหู้
เจียวพิง
เจียวเจียวว่าใจ
เจียวพิง
เจีย
เชียพิง
เชียพิง
เชีย
เชียพิงเชียพิงหูจะพิงบายจังจัง
เชียพิงหู้ บ่แม่นอีก เอาดีๆดูเอาซัดๆดู
เอาเชียพิงหู
เชียพิงหู้
เชียไปว่ารถ
อ๋อเชียพิงหู้
เชียจัง เชียจังรถจัง
อ๋อเสียจัก
เอ้ยของเด้ง
เอาเด้อ
ไม่ยืนนานไปเดือนนี้
ไปต่อ
ป้าถูกเป็นยานข้าว
ยันบ่ข้าว
ขับรถแล้ว
แล้วก็ไป
บ๊ายบายเดี๋ยวตามล่างไป ไปต่อทุกคนเนาะตอนนี้ ยังบ่ถึงจุดหมายเชียว เพื่อนรถยางแบนเนาะมันเปลี่ยนยางเดี๋ยวเอาไปต่อ เออเอาอันนี้ลง
อันนี้น่ะก็เดี๋ยวตัดจะนั่งตั้งที่พักอยู่
มาฮอดพี่ไว้แท้ เอาพี่ได้พี่ได้ อันนี้เด้อันนี้ไปหุ่นเนาะหรือว่าไปต่ำอยู่หุ่นบ่มีติต่ำ โอเค ฮะ ไว้พี่ก็ดีมันบวม ฮอดแล้วบ่เนี่ย
ยัง
ฮะ
ยัง
เราหันตายอ่ะ
ยัง
บ่ฮอดเทื่อ
คือว่าฮอดอันบนทำมิดเนาะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยว
เฮือนเล้าอันนี้นะ
อ๋อ
เจ้าจะบวชซ้อนเจ
อยู่หน้า
เขาเต้าเถียงบ่ไรลิง
จะเว้าหยัง
ฮะบอกเอาท่งยางซ้อนไว้เอาท่งซ้อนไปไว้
หายไปสนอง
บ่แม่น <laughs> ให้เอาท่งซ้อนไว้วันนี้
เออว่า
น้ำมันสิออก
น้
น้ำป่าพุ่นนะ
เออ โอ้ตายแล้ว เป็นอะไร
ดีใจ
ดีใจ
โดยภูมิใจ
ที่ได้รับจดหมายสิ
ภูมิใจพอใจ
ภูมิใจพร้อมใจ
ดีให้เอาข้าวหน่อยเลย
อ๋อ นี่สักหน่อย สักหน่อย
โอเคนะ I love you นะ ยังได้สตอนนี้บ่เด้อ
โอเคครับผู้ชมเนาะ
มิงกับมิง
ตอนนี้ เดินทางมาฮอต
ครึ่งทาง
เครื่องทางฮอตส่วนน้องแตงโม
แม่น
เป็นเหือนหลังที่ซ่อง
เงินส่วน
เหือนส่วน ส่วนเหือน
โอเค
ไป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 
เนาะเดี๋ยว
ของบ่ไหน
เราจะพักผ่อนอยู่นี้จาก3 ชั่วโมงทุกคนเดี๋ยว
3 ชั่วโมงเราสิไปต่อ
เราสิไปต่อ
นี้3 โมง
แต่ว่า
5 โมง 6 โมงไป
ไปต่อนี้เราสิแบบผจญภัยบ่
แม่น
เราสิเอารถจักรไปนี่บ่
แม่น
อันนี้จะเป็น
รถจักรไปแล้วก็รถซิงค์กีรซิงค์ไปต่อ
ปาลาโด
ที่ปราโด
แม่นละปลาโด
พื้นบ้าน
แม่นละปลาโด
ขี่รถซิ่งไปต่อรถจักรไป
โชเฟอร์คนนี้ขับเองบ่นี่ขับเองบ่นี่
ว่าเฮามีอัน ผู้ขับรถส่วนตัว บ่ธรรมดาเลยเนี่ย
ตานั่น
มีผู้ขับเฮ้ยเรียบร้อย
โดยมีผู้ขับให้เด็กน้อยนะก็ผู้ขับนาย
พาเบิ้งซูเปอร์ครับนี่น่าจะเป็นรุ่นนี้นี่แหละนี่นี่นี่
ฟ้า
รุ่นนี้นี่เลยครับ
สกาขี้นำอยู่บ่
ไปไปไป
เอ้าในเซียนใช่เนี่ย
ซักโทรศัพท์
โอเคเนาะเดี๋ยว คือเท่านี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพักผ่อนอยู่นี่3 ชั่วโมงแล้วเฮาสิเดินทางต่ออีก5 ชั่วโมง รวมกันเป็น8 ชั่วโมงทุกคน ติดตามเนาะติดตามสมเบาคิงแล้วก็ น้องแตงโมแล้วก็
น้องแทน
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 แล้วก็น้อง
น้องนิ่ม
น้อง เหล่าหัวเหล่าหัว
น้องอะคือ
โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จบเท่านี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวนี้เดินทางมาฮอดบ้าน
ห้วยม่วง
ห้วยม่วงบ้านน้อย
บ้านห้วยม่วงบ้านน้อย
แม่น
ห้วยม่วงไข่
ห้วยม่วงกระได
อ๋อเป็นบ้านข้องพี่น้องส่วนเผ่า
อิวเมียน
อิ้วเมียน โอเค
ชนเผ่าเหล่าลุง
โอเค
ไป